สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีธนูทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาว ในช่องทางต่างๆ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะและ ทางด้านโหราศาสตร์สากลต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้กันบ้าง ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ มีดาวพลูโตนะคะ เดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ และจะมีดาวเสาร์นะ เดินถอยหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลนะกับชาวลัคนาและราศีธนูนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ของชาวลัคนาและราศีธนู นะคะ และ ความคิด ในการที่จะลงมือทำการปรับปรุงแก้ไขต่างๆนะคะ ในด้านธุรกิจ นะ ก็จะมีการเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะคะ ผลประโยชน์บางอย่างที่มีร่วมกันเนี่ยก็ต้องกลับมา ปรับปรุงแก้ไขนะคะ สะสางไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่มีหุ้นส่วนนะ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะคะ ที่ทำให้ชาวลัคนาและราศีธนูเนี่ย ต้องกลับไป วางรากฐานใหม่นะคะ ทำทุกอย่างให้ถูกต้องเป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะ ในหลายๆอย่างแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะ ชาวลัคนาและราศีธนูค่ะ คุณก็ต้องมีเป้าหมายนะ ในการที่จะ ลงมือ สร้างขยับขยายนะ การ สร้างรายได้ของคุณในช่องทางใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ ดาวพลูโตเนี่ยอยู่ในเรือนสองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินสดของคุณนะคะ และคุณค่าในตัวของคุณเอง และดาวเสาร์เนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนสามนะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องการเดินทางระยะ ใกล้นะคะ แล้วก็ เรียกว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆอย่างชาวลัคนาและราศีธนูคุณจะลงมือทำเยอะมากๆนะคะช่องทางต่างๆที่คุณไม่เคยทำเนี่ยคุณจะได้เริ่มมาทำมากขึ้นนะอาจจะอยู่ออฟไลน์มานานนะคะมีแต่หน้าร้านอย่างเดียวไม่เคยมีทางช่องทางออนไลน์คุณก็ไปโรงเรียนออนไลน์เพิ่มขึ้นแบบนี้นะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆอย่างในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูนะก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะคะและในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็เป็นเดือนนะคะที่ตรงข้ามกับชาวลัคนาและราศีธนูเป็นคู่ปัตตนิกันนะคะก็จะเป็นเหมือนกับการเป็นหุ้นส่วนนะหลายๆอย่างก็จะออกมาเรียนรู้อะไรมากขึ้นนะคะและชาวลัคนาราศีธนูบางท่านก็ได้เจอเนื้อคู่นะในเดือน มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีธนู นะคะในเดือน มิถุนายนนี้บ้างนะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะมีไพ่ Major Arcana มานะ ใบแรกนะคะเป็น Chariot ใบที่สองเป็น Temperance นะเข้ามานะคะและยังมีไพ่พิเศษนะของสำรับนี้มาเป็น Runa Rapen นะคะและ Milky Way นะ ก็คือบอกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูอย่างที่บอกคล้ายๆกับดาวเลยนะคะมีการมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะความสำเร็จต่างๆที่คุณได้ทำไว้เนี่ยกำลังมาถึงนะช่องทางการขยับขยายต่างๆเนี่ยมาเยอะมากๆคุณมีความคิดที่จะลงมือทำอะไรในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูบอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆและควรที่จะลงมือทำให้ดีและเร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาและราศีธนู คุณต้องมีการสร้างขอบเขต นะคะให้คุณให้ดีนะคือเพราะว่าบางทีคุณลงมือลงทุนทำเนี่ยคุณเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะคะคุณก็จะลงทุนอย่าง เต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วเงินเดี๋ยวมันจะมีปัญหาขาดทุนขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะดังนั้นแล้วแม่หมอแนะนำว่าให้ balance ให้ดีนะคะเก็บเงินก็ขอให้เปลี่ยนสภาพเป็นทองเป็น เป็นสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มอาจจะไปลงทุนซื้อที่ดินหรืออะไรก็ได้แบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูนะคะเป็นสองไม้เท้าเท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูนะคะจะเริ่มต้นนะ ลงมือค้นคว้าหาความรู้นะมองการไกลให้มากขึ้นและยังมีการมองอนาคตที่ ไกลกว่าเดิมอะแต่ก่อนอะคุณอาจจะไม่เคยคิดว่า คุณจะต้องไป ระยะประมาณหกเดือนถึงปีนึงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนคุณอาจจะคิดแค่เดือนเดียวหรือหนึ่งอาทิตย์แต่ต่อปัจจุบันนี้คุณมองไปถึงว่า สามเดือนข้างหน้าหกเดือนข้างหน้า แบบนี้เลยนะคะและบางท่านเนี่ยไปโรงเรียนภาษา นะตั้งใจที่จะ เปลี่ยนแปลงเดินทางไปต่างประเทศก็บอกได้เลยว่าการงานในเดือนนี้ของคุณและได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะไปเพื่อศึกษาหาความรู้หรือไปดูงานต่างๆที่ทำงานของคุณจะเป็นผู้ที่ ส่งคุณไปนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณไปพัฒนาความรู้ความสามารถมากขึ้นนะท่านไหนที่คิดที่จะลาออกเพื่อที่จะกลับงานไปกลับบ้านนะคะไปทำงานนะไปทำงานร่วมกันกับที่บ้านหรือไปทำการเกษตรต่างๆเนี่ยก็บอกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีเหมือนกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆตัดสินใจไปทำนะแต่คิดว่าให้คุณเริ่มที่จะ ลงมือนะลงทุนเก็บออม ตั้งแต่ตอนนี้สะสมไปก่อนเรื่อยๆนะคะท่านไหนที่ไม่เคยเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองเลย ช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีและที่จะเริ่มเจอ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะในการที่จะเริ่มลงทุนถือหุ้นกับเขานะค่อยๆสะสมธุรกิจไปแล้วเผื่อเวลาหนึ่งปีข้างหน้าหรือสามปีหกปีข้างหน้ามองอายุถึงเกษียณนะคะคุณจะได้มีกิจการมีเงินรองรังตรงนี้ นะให้ สบายในบั้นปลายได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีธนูเนี่ย ไม่นิ่งนะมีแปดไม้เท้ามาโอกาสเข้ามาแบบปบปับนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใช้ให้ดีนะบางทีเนี่ยคุณยังมีการ อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไปตะหย่อนยอนตะหย่อนยอนอยู่เหมือนกันนะคะทำง่ายๆสบายๆติดขี้เกียจ ติดรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องรีบขนาดนั้นขนาดนี้นี่นะ ขอแนะนำว่าถ้าโอกาสมาแล้วเป็นโอกาสที่ดีนะคะไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวถึงเวลามันมีช่องทางที่จะทำให้คุณ ขยับขยายไปโตมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน นะคะการดูแลช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยดีนะ แต่บางทีทำของตัวเองให้มั่นคงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปช่วยเหลือเขาจะดีกว่า นะคะบางเนี่ย มันมีความติดเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในตัวเองอยู่อะนะคะเป็นบุรุษช่วย ช่วยหญิงสาวงามหรือ เป็นผู้หญิงที่เป็นฮีโร่ที่จะแบบเอ๊ะอยากให้เขาประทับใจหรืออะไรก็ตามนะคะ สร้างผลงานตัวเองให้ดีก่อนดูแลตัวเองให้ดีก่อนมันใช้ได้ แต่คุณจะเป็นเดอะแบกให้ทีมไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวคุณจะเสียโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะในตรงนี้ความใจดีบางอย่างของคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณพลาดเอง นะคะ ท่านไหนที่อยากจะออกจากงาน แล้วไปเริ่มงานที่ใหม่นะคะ ขอให้คุณยื่นเรซูเม่ปุ๊บเนี่ย แล้วตัดสินใจเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าไปทางนู้นแล้วดีกว่า พัฒนาชีวิตแล้วมั่นคงมากกว่าแม่หมอแนะนำให้ไปนะ อืม อย่ามัวแต่ลังเลนะคะ แล้วก็อย่ามัวแต่ว่าอ่ะสงสารเขาเดี๋ยวไม่มีคนดูงานหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวพลาดโอกาสครั้งนี้ไปเราไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้กลับมาอีกเมื่อไหร่ นะคะ เนี่ยมันเป็น Six of Swords Chariot ต้องไปอ่ะ อืม นะคะ อ่ะ การเงินในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าเงินของชาวลัคนาและราศีธนูดีนะคะ มาหลายช่องทางมากขึ้น แต่พอมาหลายช่องทางมากขึ้น คุณก็ใช้ง่ายขึ้น นะ คุณมีการเอาไปทดลองทำนู่นทำนี่มากขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยได้เงินมาดีมากขึ้นปุ๊บ เอาไปซื้อรถใหม่ นะคะ เอาไปดูแลคนที่คุณรัก เอาไปทำให้ตัวเองมีความสุข มากขึ้น แต่กลับไม่ได้มองถึงการเก็บเงิน นะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอมองว่าให้คุณ ลงทุนอะไรบางอย่าง เก็บเอาไว้นะ เก็บหอมรอมริบไว้หน่อยนะ ชาวลัคนาและราศีธนูนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย มีรายได้ที่มันจะเป็น passive income กลับมาได้ในอนาคต อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่า คุณจะได้รื้อถอนความคิดการลงทุนใหม่ๆต่างๆ และการขยับขยาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณใช้เงินไว นะ แต่ว่าคุณก็มองการไกลให้ดีนะคะ เงินของคุณเข้ามาดีเนี่ย Milky Way นะคะ เข้ามาดีแต่ก็ให้คนอื่นได้ไว เพราะความที่คุณเป็นคนใจดีใจสปอร์ต คุณจะหมดไวมากๆนะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับรถ สิ่งที่คุณรักนะคะ และการเดินทาง เพราะฉะนั้นแล้วควบคุมให้ดีนะคะ ถ้าคิดที่จะออกรถใหม่ มันจำเป็นแล้วจริงๆ แม่หมอก็แนะนำให้คุณออกนะ ถ้ามันจำเป็นในเรื่องเกี่ยวกับออก มาสร้างงานสร้างรายได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอ่ะออกเพราะความชอบ เดี๋ยวต่อไปในอนาคต การเงินเดือดร้อน ไม่มีใครช่วยคุณได้นะ อืม หาก อยากจะมูในเดือนนี้นะคะ ให้ไปขอพรนะ วีรกษัตริย์วีรสตรีนะคะ หรือองค์ พระนเรศวรนะคะ ก็ได้นะ คนที่เป็นนักรบนะแม้กระทั่งกรมหลวงชุมพรนะคะ รัชกาลที่ห้า เอาที่ว่าคุณ ศรัทธาและนับถือ หากจะเป็น ทางศาสนาอื่นก็ขอให้เป็น อ่า เทพแห่งนักรบอย่าง อัครเทวทูตมิคาเอลนะคะ หรือ สาวกที่ เป็นทางด้านที่มีความฉลาดหลักแหลมเป็นผู้นำในการ ออกไปรบน่ะ เนี่ย ความที่มันเป็นไพ่ชาริออตนะคะ ขอพรจากพระจันทร์ นะ ลูนาราแปงมา ขอพรจากพระจันทร์ นะคะ ก็ขอได้นะ และมีโชคนะคะจากการเดินทางนะ ออกไปข้างนอกนะคะ ก็บอกแม่ย่านางรถซะหน่อยนะคะ ไม่ว่าคุณจะขับรถมอไซค์หรือขับรถยนต์นะ ให้บอกแม่ย่านางรถซะหน่อยนะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภในการเดินทางติดต่อเจรจางานราบรื่น อะไรก็ตามนะคะ พูดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะ แล้วคุณจะได้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ถ้าท่านไหนเลี้ยงกุมารก็ลองให้น้ำแดงหรือมีข้อต่อรองแลกเปลี่ยนบางอย่างนะคะ ให้กับน้องๆนะ เดี๋ยวคุณก็จะได้สมใจปรารถนานะ แต่เดือนนี้หนึ่งมีโชคจากการเดินทาง สองนะคะ ลาภปาก ขนมน้ำหวานต่างๆเนี่ยมาเยอะมากนะคะ ระวังน้ำหนักขึ้นนะ หน้าบ้านนะคะ และรถรถนะคะ ให้ดูให้ดีว่ามีน้ำรั่วน้ำซึมไหมนะ ระวังน้ำท่วมในบ้านด้วยนะคะ ด้วยความที่มันมีฝนตกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูให้ดีว่าหลังคาในบ้านต่างๆ มีตรงไหนรั่วไหม ลืมปิดหน้าต่างหรือเปล่าแบบนี้นะคะ จะได้ป้องกันความเสียหายที่เกิดจากการถูกน้ำท่วม น้ำซึมเข้ามาได้นะ รถก็ดูแลระบบน้ำให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณเดินทางบ่อย ชาวลัคนาและราศีธนูนะ ขับรถให้ใจเย็นๆนะคะ เนี่ยขับรถให้ใจเย็นๆนะ ถึงแม้คุณจะขับรถเก่ง แต่ก็ต้องระมัดระวังว่าเวลาฝนตกสภาพอากาศไม่ดีก็ขอให้อย่ารีบขับมากนะ เพราะบางทีเนี่ยความเป็นชาริออตเข้ามาเนี่ยคุณจะมีความแบบรีบไวไม่ทันใจนะ ถึงแม้คุณจะประคองสติได้ทำได้ก็เถอะรถอาจจะเสียศูนย์ไปเฉียดเล็กเฉียดน้อยได้เนี่ย ยังไงก็ต้องระวังความใจร้อนตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะอ่ะต่อมาในเรื่องสุขภาพนะคะ ให้เรามาระวังเรื่องน้ำหนักที่ขึ้นนะ เพราะว่าคุณมีการออกไปงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ไปพบเจอเรื่องราวต่างๆมากมายนะ เยอะมากๆเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณแบบไปสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน หรือนักธุรกิจหุ้นส่วนใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ และความอิ่มหนำสำราญต่างๆบางทีพาครอบครัวไปด้วยอะไรด้วยนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆมากขึ้นแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณอยากรู้อยากลองนะ ดังนั้นออกกำลังกายด้วยนะคะ ช่วงนี้ออกจะมีความขี้เกียจขี้เกียจนิดหน่อยนะ ระวังระบบน้ำในร่างกายนะคะที่มีปัญหานะ การปวดเมื่อยจากการเดินทางนะคะ เพลีย เจ็ตแลก แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วดูแลตัวเองให้ดีนะคะ นอนให้เป็นเวลากลางคืน ไม่ใช่ว่าตื่นมาทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวมันจะส่งผลกับระบบฮอร์โมนในร่างกายได้นะ อืม นะคะ ต่อมาในเรื่องความรัก นะคะของชาวลัคนาและราศีธนูในเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาให้กิ๊กกิ๊กกักกักกระชุ่มกระชวยหัวใจเยอะแยะมากมายเลยล่ะ นะเก้าถ้วยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ และจะพบเจอกันช่องทางไหนบอกได้ว่าเป็นช่องทางออนไลน์หนึ่งในนั้นนะคะ เป็นช่องทางออนไลน์สองคือจากการที่คุณออกเดินทางนะไปพบเจอเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลได้เหมือนกัน นะคนคนนี้ มาจากการที่คุณได้เดินทางไปกับทัวร์ก็ได้ไปกับเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้ นะคะมาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคคุณใฝ่ฝันนะแม่หมอก็แนะนำว่าให้ศึกษาดูใจกันไปให้ดีๆก่อนนะคะตอนนี้คุณเลือกที่จะตัดสินใจหรือยังชาวลัคนาและราศีธนูบอกเลยว่ายัง นะคุณยังมีความรู้สึกว่ารักอิสระอยากจะอยู่แบบนี้ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าถึงไม่มีใครฉันก็มีความสุขดีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วฉันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะ ต้องออกไป นะ มีใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ คุยจอยๆไปเป็นเพื่อนกันไปก่อนแบบนี้ดีที่สุดนะคะก็จะไม่ทำร้ายทั้งตัวเขาและตัวคุณด้วยนะถ้าเกิดวันหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกว่า เขา เป็นคนที่ใช่จริงๆเป็นคนที่โอเคเหมาะสมทั้งด้านทัศนคติ การใช้ชีวิตแนวความคิดการมองอนาคตต่างๆแล้วเนี่ยคุณจะตัดสินใจ พัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดือนนี้เนี่ยคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเขากับคุณขึ้นไป นะคะให้เป็น อีกระดับหนึ่งนะคะคุณเลือกแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุณคุยมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณศึกษาเขามา นานพอสมควรแล้วคุณให้โอกาสตัวเองมีคนใหม่ ไม่ใช่มีคนใหม่ <laughs> มีคนข้างกายมีเพื่อนคู่คิดมีคนที่จะใช้ชีวิตต่อไปมอบสถานะชัดเจนฉันไม่อยาก มี เรียกว่าอะไรนะหลั่นล้าแบบนี้ต่อไปแล้วนะคะฉันเจอคนที่ใช่ของฉันแล้วก็ขอให้ดูแลกันไว้ให้ดีนะคะคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่คอยพึ่งพาพึ่งพิงทั้งสองฝ่ายดูแลซึ่งกันและกันได้ ทั้งคู่นะ อ่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนาและราศีธนูนะก็บอกได้ว่า ในเดือนนี้นะคะจะมีการพากันออกไปเที่ยวนะคะมีแผนการเดินทางพักผ่อนไปด้วยกันบางท่านก็กลับไปย้อนหวนรำลึกนะคะ ความทรงจำดีๆตั้งแต่สมัยที่จีบกันใหม่ๆนะฮันนีมูน สร้างความสุข สร้างความผูกพันนะมีกิจกรรม activity ร่วมกันเยอะมากขึ้นบางท่านเนี่ย อาจจะต้องแยกกันนะคะ คนนึงไปทำงานต่างประเทศอีกคนนึงอยู่ที่ไทยนะ ก็ทำให้เกิดการหวนคิดถึงกันได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็หมั่นโทรคุยกันบ่อยๆนะคะ ส่วนท่านไหนที่รอแฟนกลับมาจากต่างประเทศในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้เจอกันแล้วนะ คุณจะได้เจอกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการเจอที่ดีแฮปปี้มากๆด้วย เพราะสม การรอคอยของคุณเนี่ยได้ ประสบความสำเร็จได้เป็นจริงขึ้นมาแล้วนั่นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมีกิ๊กอยู่หรืออะไรอยู่ก็ขอให้เคลียร์ให้ดีนะ เออเดี๋ยวมันจะเกิดการรถไฟชนกันได้นะคะ แล้วก็ทำอะไรให้มันถูกต้องดีกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่า การที่คุณกับเขากลับมาเจอกันครั้งนี้ แล้วมันจะไปต่อกันไม่ได้ หรือว่าเขาไปทำงานต่างประเทศนานเกินไป คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอแล้ว คุณอยากจะมีคนใหม่ คุณอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่อยู่ใกล้ตัว ก็ขอให้คุณบอกเขาให้ชัดเจนจะดีกว่านะคะ มันจะได้มีความรู้สึกดีๆ ที่ยังอยู่ด้วยกันได้นะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ อ่า Butterfly Oracle นะคะ for the right change นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ให้คุณได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ เพื่อรองรับ อีก หก เดือนที่เหลือนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ใบแรกมาเลย Healthcare Change นะคะ เปลี่ยนแปลงการดูแลคุณภาพสุขภาพชีวิตคุณใหม่นะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจ เปลี่ยนวิธีนะ ป่วยก็หาหมอนะคะ อาหารการกิน ถ้ากิน ด้านไหนหนักเกินไป กินไม่ครบห้าหมู่ ก็กลับมากินอาหารที่มีโภชนาการที่ดีมากขึ้นนะคะ เพราะสุขภาพสำคัญนะ อาหารการกินก็สำคัญ แล้วบอกไว้เลยว่าอาหารเป็นยา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณอยากแข็งแรง คุณอยากจะมีแรงบันดาลใจที่ดี สิ่งที่ดีๆเนี่ย คุณก็ต้องเริ่มต้นที่อาหารที่ดี ก่อนนะคะ ไปต่อมา be to you นะคะ be true to you นะ ก็บอกให้ว่าให้เป็นตัวตนของคุณที่แท้จริง นะ ทำในสิ่งที่คุณชอบ นะ ความจริงอะอยู่ที่คุณแล้ว ทุกอย่างที่คุณปรากฏ ขึ้นมา คุณกำลังตามหาความจริงอะไรบางอย่าง คุณกำลังตามหาเหตุผลอะไรบางอย่าง คำตอบอยู่ที่ตัวคุณ การเริ่มต้นอะไร การจะพัฒนาไปข้างหน้ายังไง ก็อยู่ที่ตัวคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกที่จะทำให้ดีนะคะ และใบสุดท้ายเนี่ย motivation นะคะ ต้องหาแรงบันดาลใจ หาเป้าหมายในชีวิตนะคะ หาสิ่งที่คุณรู้ก่อนว่า คุณทำเพื่ออะไร นะ ทำเพื่อคนในครอบครัว ทำเพื่ออนาคตที่สำเร็จ ทำเพื่อพ่อแม่ของคุณที่รัก ทำเพื่อครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ หรือทำเพื่อตัวของคุณเองให้มีความรู้สึกมีคุณค่า มีความมั่นคง เข้มแข็งต่อไป ในอนาคตนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ขอให้เดือนธันวาคมนี้นะ เป็นเดือนที่สร้างโอกาสที่เป็นความสำเร็จของชาวลัคนาและราศีธนู ที่ส่งผลตอบต่อไปในเดือนมิถุนา และอีกหกเดือนที่เหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้เป็นตัวคุณที่ดีมีความสุขนะ พรั่งพร้อมด้วยกัลยาณมิตร และต้องดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเอง ให้แข็งแรงสมบูรณ์นะ ค้นหาความเป็นตัวคุณให้เจอความฝันอย่าทิ้ง ตามความฝันของคุณให้ดี ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปทางไหน อย่าลืมความฝันของตัวคุณเอง และปณิธานของตัวคุณเองนะคะ จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ดีที่สุดนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ